เอาล่ะครับคุณผู้ชมวันนี้นดุดได้แท็บเล็ตตัวหนึ่งมาค่ะคุณผู้ชมที่บอกเลยว่าอยากเล่นมานานมากแล้วนะแต่ว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ส่งมาให้ดุดทำการลองเล่นดูเลยเห็นคนเขาเล่นกันไปเป็นเดือนแล้วนะไม่เป็นไรคุณผู้ชมวันนี้นดุดได้มาเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่คือ Huawei MatePad Pro สำหรับตัวนี้นะคะคุณผู้ชมความน่าสนใจก็คือ หนึ่ง ราคาไม่แพงแล้วก็มี สอง รุ่นเนี่ยให้เราเลือกด้วย ประกอบไปด้วยรุ่น Wi-Fi คุณผู้ชมราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็มีรุ่น สี่จี นะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ราคานี่ถือว่าไม่แพงสักเท่าไหร่สำหรับแท็บเล็ตที่ถือว่าจัดสเปคมาค่อนข้างหนัก แล้วก็นดุดเนี่ยแอบไปเช็คมาคุณผู้ชมว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไป pre-order นะคุณจะได้รับนี่ด้วยคุณผู้ชม Huawei Magic Keyboard นี่แล้วก็ Huawei M Pencil เนี่ยมูลค่ารวมกันกว่า หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ของแถมเกือบ เจ็ดพัน นะ นี่แถมเคสคีย์บอร์ดนะคุณผู้ชมปกติเนี่ยพวกนี้เนี่ยบางแบรนด์เขาก็ขายกันหลายตังค์นะสี่ซะห้าพันบางแบรนด์นี่มี trackpad นิดนึงขาย เก้าพันเก้าร้อย อะไรเงี้ยคือมันไม่ได้บอกไม่ได้ไปเปรียบเทียบอะไรแค่บอกว่ามันมีราคาเออนะอันนี้เขาก็เอามาให้เราเนี่ยได้ไปพร้อมๆกันเลยทั้งรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น สี่จี เลยนะได้ทั้งคู่เลยแล้วก็มีพิเศษให้นิดนึงนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าซื้อรุ่น สี่จี เนี่ยจะมีอีก สาม อย่างเพิ่มขึ้นมาทำให้ของเนี่ยรวมกันเนี่ยมูลค่ากว่า เก้าพัน บาทเลยก็คือมี ดับเบิลยู พี เอส Office นะตัวนี้เนี่ยจะให้สมาชิกไปใช้ฟรีๆเนี่ยประมาณ สาม เดือนนะอืมตรงนี้เลยอ่ะแล้วก็มี Huawei Video Free Benefit อีกทั้งหมดคุณผู้ชมรวมกันอีก สาม อย่างที่เพิ่มขึ้นมาให้ของแถมเนี่ยมูลค่ารวมกันกว่า เก้าพัน บาทสำหรับรุ่น สี่จี นะอืมแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแต่ทั้งสองรุ่นเนี่ยยังไงก็ได้สองตัวนี้เอาล่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยในกล่องมีอะไรให้เราบ้างเอ่ยตึงๆกล่องของเรามีอะไรให้บ้างเอ่ยแชน กล่องเรามีเข็มจิ้มซิมให้เราหนึ่งอันอ่ามีเป็น Type C นะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้เป็น สามจุดห้า ให้เราหนึ่งอันด้วยแล้วก็มีหัวชาร์จอ่าเป็นสายชาร์จคุณผู้ชม Type C นะเป็น ยู เอส บี Type C อยู่แล้วอันนี้เรา ไม่ต้องแกะมาก็รู้กันอยู่แล้วง่ายๆนะสำหรับหัวชาร์จตัวนี้นะคะคุณผู้ชมจะให้มาที่ ยี่สิบ วัตต์นะอันนี้เนี่ยจะถ้าเกิดว่าไปอ่านสเปคต่างประเทศมามันจะแตกต่างหน่อยคือตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นสเปค สี่จี นะตัวต่างประเทศเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นสเปค ห้าจี ตัว ห้าจี เนี่ยที่ชาร์จจะเป็น สี่สิบ วัตต์ตัว สี่จี เนี่ยจะเป็น ยี่สิบ วัตต์นะอันนี้ที่เมืองไทยเข้ามาจะเป็นรุ่น สี่จี ก่อนนะเพราะ ห้าจี บ้านเราก็ดูเหมือนก็ยังไม่ค่อยพร้อมมากเท่าไหร่นะในตอนนี้ก็ซื้อไปก่อนแล้วก็ใช้ไปก่อนก็ได้ สี่จี โอเคอ่าผู้ชมมาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะเราก็จะเจอน้องเขาเนี่ยวางอยู่ตรงนี้นี่แหละนะสำหรับตัวน้องเขาเนี่ยโอ้โหน้ำหนักดีเลยทีเดียว สี่ ร้อย นิดๆนะประมาณเกือบเกือบห้าขีดก็ตีสักประมาณเกือบเกือบครึ่งโลนะครึ่งโลครึ่งโลเออแต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างดีไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเบาจนมันกองแก๊งอะไรนะสมริงยิงกองคือถือว่าตัวน้ำหนักใช้ได้เลยจับถือดูดีเลยทีเดียวคุณผู้ชมด้านหลังของตัวเครื่องหน้าตาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนี่อย่างที่บอกไปว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ได้ได้รับการทดสอบมานะตัวกล้องเนี่ยจะปูดขึ้นมาเล็กน้อยนะอืมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องกล้องแล้วก็ตัววัสดุต่างๆเนี่ยจับรอยนิ้วมือเหมือนกันในขนาดเป็นแบบด้านๆก็ยังมีอยู่จับพวกคราบไขมันแต่เป็นธรรมดาแหละคุณผู้ชมมนุษย์เราก็ต้องมีก็พยายามเช็ดๆออกไปบ้างด้านบนคุณผู้ชมมีลำโพงสองตัวพร้อมกับ power นะแล้วก็ด้านล่างมี ยู เอส บี Type C พร้อมกับลำโพงอีกสองตัวรวมแล้วมีลำโพงทั้งหมดสี่ตัวโอ้โหคุณผู้ชมกล้องแทบโฟกัสไม่ได้มีไมโครโฟนสี่ตัวนะเรียงกันเป็นแถบทางนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้มันมันเล็กมากและส่วนด้านซ้ายมีช่องใส่ซิมนั่นเองนะจ๊ะสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมความน่าใช้ของมันก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีราคาที่ไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับแท็บเล็ตที่มีสเปคค่อนข้างสูงนิดนึงตัวทัชสกรีนของเขาเนี่ยถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีมากแล้วก็ตัวนี้จะมีความละเอียดนะคุณผู้ชมอยู่ที่แบบ สอง เค นะเป็นจอแบบ สอง เค แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยตัวนี้ขอบแคบๆตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่ สี่จุดเก้า มิลนะก็ไม่ได้ถึงขนาดบางมากเกินไปแต่ก็ไม่ได้หนาจนน่าเกลียดแต่อย่างใดแล้วก็มีกล้องหน้าคุณผู้ชมอยู่ทางด้านบนทางนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะมันอาจจะขึ้นมานิดนึงแต่ว่าเราจะบอกว่าตัวกล้องหน้าของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบดำเป็นหลุม black hole จนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจมเข้าไปจนมันเป็นเป็นรูดำๆอ่ะมันเหมือนมีความเป็นสีเทาๆอยู่คุณผู้ชมตรงตรงกล้องของเขานั่นแหละนิดนึงอ่ะมันก็ดำๆนิดนึงใครที่ชอบแบบเต็มตาก็กล้องหน้าก็จะอยู่แถวนี้แทนแต่นี่เขาต้องการทำให้ขอบสีด้านมันสมมาตรกันไงคุณผู้ชมดังนั้นกล้องมันก็เลยต้องไปอยู่ด้านในนะดังนั้นกรอบทั้งหมดเนี่ยเท่ากันคุณผู้ชมทั้งสี่ด้านทำให้ตัวนี้มีเนื้อที่ของตัวจอเนี่ยทั้งหมดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเครื่องนั่นเองอืม นะเป็นไงออกมาหน้าตาของ Emotion ยู ไอ ดูสวยงามไหมมาดู setting กันนิดนึงคุณผู้ชมตัวนี้นะนดุดขยายตัวจอใหญ่เอาไว้เลยเพราะว่าจะได้ให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆเพราะว่าตัวกล้องวันนี้มันค่อนข้างจะแคบหน่อยเพราะนดุดอยากใช้เลนส์ตัวนี้ในการถ่ายมันจะได้ภาพสวยๆหน่อยละกันนะตัว Android ผู้ชมรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ ยังเป็น Android อยู่แต่ว่ารุ่นนี้จะใช้ เอช เอ็ม เอส หรือว่า Huawei Mobile Service นั่นเองนะในการโหลดต่างๆแล้วก็มาพร้อมกับ Kirin คุณผู้ชมรุ่น เก้าเก้าศูนย์ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ RAM เนี่ยอยู่ที่ หก กิกนี่ Resolution หน้าจอเห็นไหมหน้าจอของเขาเนี่ยก็สามารถปรับสีได้มากมายคุณผู้ชมเมื่อกี้นดุดเนี่ยทำการปรับตัวหนังสือเลยใครที่มองว่าเฮ้ยพี่จอ สิบจุดแปด นิ้วผมจะมองเห็นเหรอนี่พี่จอใหญ่แค่ไหน จอใหญ่เท่านี้ไหม หรือพี่จะใหญ่อีกได้อีกนะ พี่จะใหญ่อีกไหมถ้าขนาดนี้ไม่เห็นเนี่ย ก็ต้องแว่นขยายแล้วนะ <laughs> ใหญ่มากอันนี้เราสามารถปรับได้ตามความต้องการของเราเลยว่าเฮ้ยจอขนาดนี้โอเคแล้วว่าจอขนาดนี้กำลังโอเคเลยก็คือไม่ได้เล็กเกินไปไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็เราสามารถขยายตรงนี้ได้ค่อนข้างโอเคมากๆไม่รู้สึกว่าเป็นภาระเท่าไหร่ด้วยมี dark mode ให้เรานั้นได้ใช้งานกันด้วยสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้นะ ปิดก่อนตึ๊บมี Smart Resolution คุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว เอ ไอ Smart Resolution ก็คือเขาจะคำนวณเองว่าในโปรแกรมนี้หรือโปรแกรมไหนเนี่ยควรจะใช้ความละเอียดจอที่เท่าไหร่เพื่อการประหยัดแบตเตอรี่นะ มี Color คุณผู้ชมตรงนี้มี Natural Tone หรือว่าการปรับสีให้กลายเป็นสีแบบโทนธรรมชาติ อันนี้ก็จะออกจอจะ warm ขึ้นมาหน่อยหรือว่าเหลืองๆขึ้นมาหน่อยนึง ถ้าเราจะปรับเองก็ได้เป็น color mode and temperature ตัวนี้คุณผู้ชมมี vivid แล้วก็มี color temperature ของเราเนี่ยสามารถปรับได้เลย คุณอยากจะได้จอแบบแนวสีอะไรแบบ warm แบบ default นะหรือแบบ cool คุณก็ทำได้ทั้งหมดนะจ๊ะ ตรงนี้ Sound and Vibration คุณผู้ชมตรงนี้มี Huawei Histen Sound Effect มาให้กับเรานะ Network คุณผู้ชมตรงนี้นะดุดลองเช็คดูแล้วจะรองรับถึงแค่ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไม่ถึง Wi-Fi หกนะดุดลองเช็คเรียบร้อยนะ ไม่มีตัวของ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ ให้เราใช้ ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละสำหรับ Wi-Fi ห้า เพราะ Wi-Fi หก เนี่ยเป็นมาตรฐานใหม่ที่หลาย ๆ บ้านเองก็อาจจะยังไม่มี มีบ้านนดุดเนี่ยมีแล้วนะ มีมาเพื่อรีวิวให้คุณผู้ชมนี่แหละ โอเค นี่คือตัวเครื่องคุณผู้ชม เรามาดูเรื่องอื่น ๆ กันนิดนึงละกัน แบตเตอรี่คุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมนะ ตัวนี้เป็นตัว ห้าจี คุณผู้ชมเราจะมาเปรียบเทียบไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ แล้วก็รุ่นนี้นี่นี่ตรงนี้เลย เอาปากกาติดข้างบนได้ อันนี้คงไม่ต้องบอกว่าเหมือนอะไรนะ คง ไม่ต้องพูดอะไรซ้ำตรงนั้น นะ <laughs> แล้วก็ติดคีย์บอร์ดได้เดี๋ยวเราทำให้ดูตอนนี้ด้วย แบตเตอรี่คุณผู้ชม เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมรองรับตัวของ Reverse Wireless Charging อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์ แล้วก็ชาร์จแบบไร้สายได้ที่ความเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นั่นเองนะ อืม โอเค เรามาดูในส่วนที่ควรจะเป็นก็แล้วกันนะ อย่างเช่นการประกอบคีย์บอร์ดกันเลยแล้วกัน คีย์บอร์ดนี้นี่ต้องบอกว่าใหม่กริบกริบนะดุดเพิ่งแกะเมื่อกี้เลยอ้าวยังไม่ได้แกะด้วยสินะ แกะแต่กล่องออกมาแต่ไอ้ตัวนี้ไม่ได้แกะ โอ้โหคุณผู้ชมไม่อยากฉีกของเขาเลยของใหม่แต่น่าดูก็ทำไปแล้วอะ อาจารย์เฮ้ย มีอะไรบ้างเอ่ย ข้างในก็จะมีคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำนะจ๊ะไหนดูซิ ติดยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ย ติดหนึบติดติดด้วยอะไรอะแม่เหล็กใช่ไหม อะเจ้าโหติดเลยคุณผู้ชมไหนลองลองหย่อน หล่นก็พังเว้ยหล่นก็พังเว้ย หล่นก็พัง เว้ย เว้ย หล่นจริงๆด้วยไม่คุณผู้ชมมันมันหลุดได้นะต้องระมัดระวังนะเออ คือมันเป็นแม่เหล็กจริงแต่ว่ามันหลุดได้นะอ่ะระมัดระวังกันนิดนึงกันแล้วกันหล่นดังโป้งเลยเมื่อกี้ ตกใจดังเฮือก Huawei MatePad Keyboard Connect Connecting อ๋อพอเสียบปุ๊บนี่มันก็ทำการ connect ให้เราอย่างนี้เลยเหรอเออง่ายดีเนาะ Huawei MatePad Keyboard Connected อ่ะเสร็จแล้วเหรอยอดเยี่ยมเลยการตอบสนองรวดเร็วดีท่านผู้ชมแตะปุ๊บก็มาเลย ไหนลองดูซิมีอะไรเราได้บ้างตัวคีย์บอร์ดผู้ชมเนี่ยขออนุญาตขออนุญาตมองไปทางขวาก่อนเอ้ยมองไปทางซ้ายมือหน่อยว่ามันเป็นคีย์บอร์ดมาตรฐานหรือเปล่าคีย์บอร์ดตัวนี้คุณผู้ชมฟหกดฟหกด A โทเอก อา สวงเป๊ะคุณผู้ชมเหมือนหมด เหมือนหมดอ่าดูคีย์บอร์ดตัวเองไปด้วยนะ มี Shift Control อ่า Control อยู่นี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหนึ่งสองสี่ห้าหกเก้าขอซอโอเค อ๋อตรงสิอันนี้ก็มีมีปกติเลยคุณผู้ชมปกติเลย โอเค คีย์บอร์ดตามมาตรฐานนดุดเช็คให้แล้วนะ คีย์บอร์ดมาตรฐานเลยไหนลองทดสอบการพิมพ์หน่อยซิว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ปะโท เฮ้ยคุณโอเคเลยนะ เฮ้ย ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมเวลาเราพิมพ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเร็วเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเข้าเว็บอื่นแล้วกัน อ่ะสมมุตินดุดเข้าเป็น google dot com แล้วกัน อ่าโอเคคุณผู้ชมเข้าไปที่ System and Update นะคุณผู้ชมแล้วก็ไปที่คำว่า Language and Input นะหลังจากนั้นเราก็จะทำการเพิ่ม languages เข้าไปนะหรือว่าเพิ่มภาษาเข้าไปนั่นเองนะเราก็เพิ่มภาษาไทยเข้าไปเรา search นี่ไงนี่ไงดาวน์โหลดเรียบร้อย โอเคแสดงว่าตอนนี้เรามีสองภาษาเรียบร้อยคุณผู้ชมอังกฤษแล้วก็ไทยนะโอเคมาทดสอบหน่อยคุณผู้ชมทดสอบ การพิมพ์โอ้โอเคนะคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมลองพิมพ์พิมพ์ดูก็โอเคนะแต่นดุดยังงงๆการใช้งานอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองเล่นอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาบอกคุณผู้ชมเพิ่มเติมดีกว่าตอนนี้นดุดบอกตรงๆว่ายังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยจ้าแต่ว่ามันก็ดูน่าใช้งานจริงๆนะต่อไปมาดูตัวดินสอของเราคุณผู้ชมอ้าวหล่นโอเคดินสอของเราติดข้างบนก่อนเลยอย่างแรกนะ ถามว่าติดปุ๊บแล้วเนี่ยมันหล่นง่ายหรือเปล่านะ สักครู่นะคุณผู้ชม ก็ถ้าปัดปัดนิดๆก็หลุดเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้ เออก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมก็คือถ้าไปสะกิดโดนก็หลุดเหมือนกันอ๋อแค่เราแตะเข้าไปคุณผู้ชมมันก็สามารถ connected ได้เรียบร้อยแล้ว connected โอเค quick access note อ่านไม่ทันตัวปากกานี่ไม่เหมือนตัวปากกาของ Mate ยี่สิบ เองคุณผู้ชมคนละแบบนะตัวปากกาดูดีขึ้นเยอะมากเลยยังไงเดี๋ยวนดุจะไปให้ ทีมกราฟิกนดุเนี่ยเขาลองวาดรูปหน่อยเพราะเขาเนี่ยเก่งกาจมากนะในเรื่องของการวาดรูปดังนั้นนดุเนี่ยจะไม่มีความรู้ที่จะให้ได้มากขนาดนั้นในเรื่องของการวาดรูปนะตัวหัวของเขาผู้ชมรอบนี้เนี่ยมันเป็นหัวเหมือนเอาตรงมันหน้าตาเหมือน Apple Pencil มากกว่าที่จะเป็นหัวแบบพวก ปากกา stylus แท็บเล็ตที่เราเคยใช้กันทั่วๆไปอะไรเงี้ยเวลาลากก็บ้างนะก็โอเคคุณผู้ชมติดติดหนึบดีเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียว มันแบบโอเคเดี๋ยวเราลองตัวนี้ดูเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาหน้า Sketchbook เรียบร้อยนะ เราก็จะลองใช้งานดูการตอบสนองของปากกาดีเลยทีเดียวนะ เออโอเคเลยนะคือมันกดปุ๊บมันไปแล้วมันมันทะแยงได้อะเหมือนกับว่ามันสามารถทะแยงอยู่ในจุดที่มันโอเคการเลือกสีนี่ก็อยู่ที่โปรแกรมละเออ โอ้ใช้ได้นะคุณผู้ชมคือมันมันตามมืออยู่เหมือนกันนะเวลาเราเราเขียนไปอะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะเรียกนดุดว่า นดุดศิลปะแล้วกันนี่ฉันเรียนจบ มหาวิทยาลัยที่เขาเก่งเรื่องศิลปะมากๆเลยนะ แต่ว่าฉันเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยให้พี่มะเหมี่ยวมาว่าก็จบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้นดุดเอาทีมให้ทีมกราฟิกวาด minimal minimal ตรงไหน <laughs> เฮ้ยโอเคปากกาโอเคคุณผู้ชมรองรับน้ำหนักได้หลายระดับเลย เออเออโอเคนะตัวนี้ตัวนี้ปากกาใช้ได้เลยคุณผู้ชมชอบชอบนะทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวของปากกาเองก็ตามแต่เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดูดีนะเราค่อนข้างชอบเลยทีเดียวคุณผู้ชมดูตัวกล้องกันหน่อยดีกว่าตัวกล้องเนี่ยปกติเนี่ยเวลาคนที่ใช้ตัวของแท็บเล็ตเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้ตัวกล้องถ่ายภาพสักเท่าไหร่อยู่แล้วตัวนี้กล้องถ่ายภาพนะคุณผู้ชมกล้องถ่ายภาพนั้นจะมีแค่ตัวเดียวนะคุณผู้ชมความละเอียดอยู่ที่สิบสามล้านพิกเซลค่า f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด อย่างที่พูดไปว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกนะ ในตัวแท็บเล็ตเนี่ยแต่ก็ถือว่าคุณภาพกล้องก็ใช้ได้นะคุณผู้ชมถือว่าไม่ได้แย่เลยโฟกัสเนี่ยระยะที่มันแบบใกล้ๆหน่อยก็ยังโอเคเพราะเซ็นเซอร์เขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากระยะโฟกัสของตัวนี้มันก็เลยไม่ได้ต้องถอยออกมาต้องเยอะสักเท่าไหร่นะตัววิดีโอคุณผู้ชมทำอะไรได้บ้างเอ่ยวิดีโอ ตัวนี้ได้เป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมคุณผู้ชมส่วน โฟร์ เค เนี่ยจะได้แค่สามสิบ เฟรมเท่านั้นกล้องหน้าเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่แปดล้านพิกเซลเรามองว่าไม่ค่อยจะแบบอะไรสักเท่าไหร่นะพอใช้ได้น่าจะวิดีโอคอลแล้วก็สว่างอยู่แต่ว่ามันถามว่ามันสวยไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะอืมเพิ่มเติมหน้าเนียนๆเข้ามาด้วยคุณผู้ชมอ่ะนี่คือแกะกล่องนะคุณผู้ชม Huawei MatePad Pro นั่นเองนะก็มาลองเล่นๆกันดูก่อนคุณผู้ชมว่าชอบใจกันหรือไม่อย่าลืมว่ามีสองรุ่นให้เราเลือกสรรกันคือรุ่นแบบ Wi-Fi แล้วก็รุ่นแบบ สี่จี นั่นเองคุณผู้ชมก็ลองไปหาซื้อกันได้นะทั่วประเทศแล้วนะสำหรับวันนี้รายการของเราลำลาไปแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย